สมัยก่อนอย่างเงี้ยตอนที่มิกกี้
อ่า
ยังเรียนมหาลัย
อ่ามหาลัยเนาะ
ยังอยู่ปีหนึ่งปีสองอย่างเงี้ยมิกกี้ ได้มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง
อ่า
เขาเรียกว่าเป็น the gang เนาะเดอะแก๊งใช่
เดอะแก๊ง
the แก๊ง the แก๊งปอยหวาน
อ่า อ่าฮะ
สวยเลย
อ่าฮะ
เป็นกลุ่มแก๊งเก้งอะแหละ
อ่า
ใช่ แล้วก็จะมีแม่ทัพอย่างเงี้ย
อ่ามีแม่ทัพด้วย
เออใช่ เขาก็จะมีแบบว่ามี
เขา position กันยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะ
คือแบบว่า
ในกลุ่ม นะ
ก็จะมีหัวหน้ากลุ่มเออ
อ่าฮะ
อย่าเรียกว่าหัวหน้ามันจะเป็นแบบว่าคุณแม่
อ่าฮะ อ่าเป็นเรียกว่าคุณแม่เนาะ
เรียกคุณแม่เออเป็นคุณแม่ตัวนำอย่างนี้คุณแม่ก็มีลูกๆเออ
อ่า อ่า อ่า
ในกลุ่มนั้น
อ่า
ใช่ จริงๆอ่ะ culture ในกลุ่มนั้นอ่ะค่อนข้างที่จะ
อืม อือฮึ
ดีนะ
อืม
เพราะมันรักกัน
อืม
เออมันมีอะไรที่แบบว่าถ้ากูมีปัญหาอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็จะมา support ทันทีเลย
อืม
แต่แค่ถ้าใครทำผิด ต้องโดนลงโทษ
มีการลงโทษด้วยในกลุ่ม
ใช่ ใช่
อันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจมากนะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ
ใช่
ในความเป็นกลุ่มต่างๆเนาะที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีการลงโทษแบบ
อืม
แปลกๆแล้วก็บาง่ทีมันก็มีเหตุมีผลบ้างหรือว่าถ้าเป็นเด็กๆอ่ะมันก็จะสร้าง culture ของมันเองขึ้นมาแล้วก็
ใช อืม ใช่
มีการลงโทษแบบแปลกๆอย่างเช่นที่มันกลายเป็นข่าวมากมายอย่างเช่นพวกการบูลลี่ต่างๆมันถึงขั้นนั้นไหมไม่ถึงเนาะแล้วแต่
อืม จริงๆมัน
ที่เนาะ
จริงๆอ่ะทุกทุกสังคมอ่ะแม่ง
อ่า
ดีหมดแหละแต่แค่อันนี้คือแค่ส่วนตัวมิกกี้นะมิกกี้แค่รู้สึกว่าบทลงโทษตรงนั้นนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่า
มันดูรุนแรงไป
อ่า ในวันนั้น
เออ
ถูกไหม
ทุกๆครั้ง
ทุกๆครั้งด้วยอ่า
ถ้า ทำผิด
อ่า
อืมแต่ตอนนั้นแต่ว่ามันนานมากๆเลยตอนนี้ คงไม่น่าจะมีเหตุการณ์
อันนี้มันเป็น
แบบนั้นแล้วมั้ง
เราต้องย้อนไปก่อนด้วยนะว่ายุคนั้นมันเป็นยุคที่จริงๆเราก็ไม่อยากจะบอกว่ามันผิดหรือมันถูกหรอก 100%หรอกเพราะว่า
อ่าใช่ ใช่
พอเราพูดถึงวัฒนธรรมอะไรที่มันเป็นองค์กรหรือเป็นกลุ่มอะ culture อะไรที่มันเป็นกลุ่มอะ
ก็ culture แต่ มันแตกต่างกันไง
มันเป็นสิ่งที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้มีกฎหมายไม่ได้มีอะไรมารองรับ
เออ ใช
และค่วามรู้ด้านกฎหมายความรู้ด้านสิทธิความรู้เรื่องของhuman right ต่างๆหรือว่าความรู้เรื่องของอะไรที่ทุกวันนี้เรารู้กันอะ
อืม เออ
วันนั้นมันยังไม่รู้
ใช่
ดังนั้นแล้วมันคือมันยังไม่ใช่ยุคที่แบบเราสามารถพูดเรื่องสิทธิได้ กันทั่วไปแบบนี้
อืม อืม
ดังนั้นแล้วมันก็เป็นบทเรียนหนึ่งแหละแล้วเราก็เชื่อว่าเขาคง educate ตัวเองไปแล้วแหละผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วล่ะ
คง คง คงน่าจะใช่เพราะว่า
อืม
พอทุกอย่างมันโตขึ้นแล้วอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ต่างคนก็ต้องต่างเดินอ่ะเพราะตอนนั้นมันก็ยังแบบเด็กๆนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเออแบบถ้าทำผิดก็ต้องโดนตบหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม
อืมแล้วมันเป็นภาพที่เราแบบติดตาตึงใจเราอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่เราไม่เคยโดนนะแต่เราเห็นไงแล้วเราแค่รู้สึกว่าเออแบบ
อืมอืม
พูดกันก็ได้
อืม
เออ